สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายกา
มายาเอนเตอร์เทน
ร วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหและดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะวันนี้มาแบบ cool ๆเท
ใช่ค่ะ
่ๆนักบริหารสาวนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
ว้าว
นักธุรกิจคนนี้ต้องการตัวช่วยแล้วล่ะค่ะ
โอ
สุข้ภาพจะได้แข็งแรง
ย ใช่ค่ะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ที่ตอนนี้นะคะ หลาย ๆ คนกังวลเรื่องสุขภาพเพราะฝุ่น PM 2.5 ก็เยอะนะคะ
ใช่ เยอะจริงๆ
แล้วอากาศขมุกขมัวบางคนตื่นขึ้นมาเจ็บคอ รับประทานเลยค่ะ
ค่ะ
DP9 2 เม็ดต่อ 1 วันค่ะ วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุก แถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซอง คุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่แทนได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นด้านล่างเรียบร้อย 026669456 นะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
add ไลน์มาก็ได้ add มายาไลน์หรือว่าสแกน
อืม
QR Code ด้านข้างแม่จุ๊บตรงนี้ก็ได้
อ่าค่ะ
สอบถามก่อนได้เลยนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
วันจันทร์วันนี้นะคะ ข่าวแรกพาไปดูหนุ่มหล่อนะคะ ซึ่งเร็วๆนี้กำลังจะมีซีรีส์เรื่องตรวนธรณี
อ่า
นั่นก็คือคุณบูมระวีวิทย์นั่นเองค่ะ เรื่องนี้นะคะรับบทแอคชั่นดูเด็ดเผ็ดร้อนนะคะ บูด้วย love scene ด้วยกล้ามด้วยมันกร้าวใจขนาดไหนไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ค่ะ อุ้ย
สวัสดีครับผมนะครับบุ๋มนวีวิทย์จิตรพงศ์การนนท์ครับผมจากซีรีส์เรื่องตรวนธรณีครับรับบทเป็นเฉิงตาลู่นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้แหละครับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากครับแล้วก็เหมือนซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยผู้กำกับเนี่ยเขาขอในสิ่งที่เรา คือเขามีเขาเรียกอะไรอะ requirement ค่อนข้างเยอะแบบว่าคือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมัน challenge เราในการที่แบบว่ามันต้อง action มันเป็นซีนอารมณ์เยอะแล้วก็แบบ เหมือนมันท้าทาย skill เราอะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยผมตื่นเต้นกับมันมากๆแล้วก็เราเต็มที่กับมันมากๆคือเราทำการบ้านเยอะเราคุยกับทาง director คุยกับทางผู้จัดว่าเฮ้ย แบบนี้ way นี้มันถูกไหมคุยกับ ดูในศึกษาในเรื่องของนิยายอะไรเงี้ยฮะใช่ครับเอาจริงๆยากครับยอมรับเลยว่ายากแล้วก็ ด้วยความที่เรื่องนี้เนี่ยผมรับบทเป็นตัวหลักเป็นเรื่องแรก ใช่รับบทเป็นแบบเรื่องแรกแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความคาดหวังจากทางผู้จัดจากหลายๆคนเยอะและเราก็รู้สึกว่า คือเราอยากทำมันออกมาให้มันดีอะครับใช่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 แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรา เราก็เลยพยายามทำการบ้านอย่างหนักอะครับใช่แล้วก็เขาเรียกอะไรอะ ก็ดีใจที่เหมือนทุกคนคอยเป็นกำลังใจให้อะครับใช่ครับพอมันมีคนมาคาดหวังในเราอะ เราก็ไม่อยากทำให้เขาผิดหวังเอาจริงๆก็ผมก็ทำเต็มที่ครับแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็ คือเราอย่างที่บอกไปตอนเมื่อกี้ครับ คือเราอะผิดหวังในตัวเองได้แต่คนอื่นอะ ห้ามผิดหวังในตัวเราพอใจไหมก็พอใจครับพอใจแล้วก็เราทุ่มเทกับมันอย่างมากครับคือผม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นครั้งแรกเลยแหละอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นเป็นบทนำ แล้ว director เนี่ยพี่เทอมเขาแบบเขา request จากเราค่อนข้างเยอะแบบว่าเฮ้ยซีนนี้พี่อารมณ์นะพี่แบบขอแบบมาเต็มจัดเต็มให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบซีน action พี่แบบเอ้ยขอให้ถึงนะเอาแบบน้องโดนจริงนะหรือว่าอะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยรู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วมันสนุกมันท้าทายมันแบบขนาดเราเองอ่ะผมแบบผมพูดหลายรอบมากว่าผมอ่ะตื่นเต้นแล้วผมก็รู้สึกว่า ขนาดผมต้องดูเองอ่ะ ผมยังอยากดูเลยอ่ะ ผมเลยแบบ นะครับ ใช่ครับแล้วซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันไม่เหมือนซีรีส์วายทั่วไป คือมันเป็นซีรีส์ที่แบบ แปลกใหม่อะครับใช้คำว่าแปลกใหม่แล้ว ผมเชื่อว่าถ้าใครที่มาดูเนี่ยเอางี้ดีกว่าแอบ spoil นิดนึง ซีรีส์เรื่องนี้ภาพสวยมากเพราะว่าผู้จัดเราเนี่ยจัดเต็มสุดๆจริงๆใช่แบบโหทุ่มทุนมากครับเรื่องนี้ภาพสวยมากครับ
โอ
ติดตามดูได้นะคะ
้
ซีรีส์ตรวนธรณีทางช่อง 3 นะคะ 18 กุมภาพันธ์นี้แม่
มานะคะยังอยู่ในกองนี้อยู่นะคะสำหรับในเรื่องนะคะตรวนธรณีนะคะอ่ะน้องนี่เลยค่ะชะเอมอลงกรณ์ค่ะรับบทพายุค่ะเขาบอกวันแรกที่เข้ากองนะคะถึงกับมือสั่นค่ะบอกว่าตื่นเต้นไปหมดกับครั้งแรกกับซีรีส์นะคะถามหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
acting coach หรือว่านะคะพี่บูมพี่ไฮนะคะเพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในการแสดงเลยนะคะแต่พอเข้าฉากไปแล้วพี่ๆน่ารัก
อืม ค่ะ อ๋อ
support ทุกอย่างนะคะอ่ะบรรยากาศในกองถ่ายจะเป็นยังไงเข้าแล้วมันสั่นยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังน้องชะเอมกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็รับบทเป็นพายุนะครับในซีรีส์เรื่องตรวนธรณีก็จะมี character ที่ค่อนข้าง ค่อนไปทางมากเลยฮะว่าแตกต่างจากตัวผมมากเพราะว่าผมเป็นคน ติดตลกติดเล่นเนี่ยแต่พายุเขาจะเป็นคนเครียดเป็นคนคิดเป็นคนจริงจังตลอดเวลาแล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงซึ่งผมไม่มีเลย <laughs> ครับก็ประมาณนึงก็ต้องทำการบ้านตลอดแล้วก็เขาเรียกว่าต้องคอยอ่านบทเพราะผมต้องอ่านบทอยู่ตลอดอยู่แล้วเนาะคนเป็นนักแสดงแล้วก็ต้องทำความเข้าใจว่ามีอะไรสงสัยก็ถามผู้กำกับถามโค้ช acting อะไรอย่างเงี้ยตลอดแล้วก็ปรึกษาพวกพี่บูมพี่ไฮอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คนที่เขาเป็นนักแสดงมาก่อนเราอย่างเงี้ยที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเราเพราะว่าผมยังใหม่อยู่เนาะก็ต้องถามพวกเขาอะไรอย่างงี้ใช่ครับก็ถือว่าค่อนข้างท้าทาย ไปทางมากเลยนะเพราะว่าผมไม่มีประสบการณ์ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ คอยดูแลแล้วก็ support ผมจำได้ดีเลยครับโหแบบมือสั่นเราไม่เคยเห็นนะว่า คือเราเคยเรียนมาใช่ครับแต่ว่าเราไม่เคยมาเห็นจริงๆของจริงเป็นยังไงกล้องรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกกดดันแล้วคนมันเยอะครับเราก็จะแบบ กดดันแล้วก็จะมี คู่เราแหละน้องมาร์กอะเขามาแบบพี่ใจเย็นพี่ทำได้พี่เล่นได้เราก็เป็น น้องมันน่ารักไหมล่ะ ใช่เขาก็คอยช่วยเรา แล้วก็มีโค้ช acting ด้วยนะครับเขาก็จะบอกว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอผ่านจากครั้งนั้นมาเราก็เริ่มเล่นด้วยกันแล้วนักแสดงทุกคนนะครับพอละลายพฤติกรรมเข้าหากันหมดแล้วอ่ะมันก็ง่ายแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มสนิทกันจริงๆแล้วมันเริ่มเล่นด้วย character ของแต่ละตัวออกมาได้อย่าง ง่ายมากขึ้นแล้วก็จริงมากขึ้นนะครับโอ้นานเลยครับนานจนเรารู้สึกว่านี่เพราะเราเหรอวะแบบว่าทำไมถึงแบบทำไมเราทำไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกกดดัน พอผ่านมาได้แล้วก็มานั่งคุยกันทีหลังว่ามันแบบ พี่ก็อยากให้มันออกมาได้ดีที่สุดนะเราเต็มที่แล้วพี่เห็นอะไรเงี้ยก็ตั้งใจทำออกมาให้มันให้ดีมันก็ดีแล้วซึ่งมันผ่านมาแล้วก็ให้เป็นบทประสบการณ์เนาะเพราะว่าเป็นนักแสดงมันก็ต้องอาศัยชั่วโมงบินใช่ไหมครับผมว่าผมก็ผ่านมาได้ผมก็รู้สึกโอเคขึ้นแล้วครับก็เพราะว่าชอบดูหนังครับชอบดูหนังมากเป็นคนแบบชอบสะสมหนังชอบดูหนังอะไรเงี้ยก็เลยชอบ มีดาราที่ชอบด้วยครับชอบเลโอนาร์โดเนาะแล้วเขาแสดงเก่งอะไรเงี้ยเราก็ชอบ เป้าหมายก็ อยากจะเป็น นักแสดงที่มีคุณภาพเท่านั้นเองครับอยากจะเป็นนักแสดงที่เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพเฉยๆครับไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราจะต้อง เก่งที่สุดหรือดังที่สุดไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยครับในหัวแค่อยากจะเป็นนักแสดงที่ดีแล้วก็มีคุณภาพเฉยๆ
เออเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
โอ้โห หล่อด้วยเก่งด้วย 18 กุมภานี้นะคะ ได้ดูแน่นอนค่ะ
ค่ะ
มากันต่อเลยดีกว่ากับสกู๊ปมายาออนทัวร์จะพาไปดูทัพดาราค่ะ
ออนทัวร์
จากงานเปิดตัวปรากฏการณ์วันสนั่นจอ 2023 ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะคะ ปีนี้โอ้โห ช่องวันเตรียมบุกค่ะขนทัพซุปตานะคะ
อืม
แล้วก็ละครเรื่องใหม่มาเพียบเลยค่ะ ซุปตาก็ใหม่ดาวิกาพี่ป้องนวัดคุณจรจินดาโชติเปิดนบจิลาโอ้โห
อื ม ค่ะ เยอะมาก
เรียกว่าแน่นจอจริงๆนะคะ เดินพรมแดงเนี่ยโอ้โหละลานตามาก
ค่ะ
บรรยากาศจะคึกคักขนาดไหนเราไปชมภาพกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
สารภาพตรงๆว่าดิฉันไม่คุ้นกับลุคนี้ของชาเลตเลยจริง
โอ้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว
ๆนี่ใช่ใช่พี่แฟรงค์เขาเป็นนางเอกเต็มตัวแล้วและนี่คือพระเอกคนแรกของเขา
อ๋อ อื
โอ้ย
มเป็นยังไงเป็นยังไง
ค่ะ
ได้เป็นนางเอกคนแรกของน้องรู้สึกไงบ้างครับพี่ชอน
นางเอกคนแรกของน้องพระเอก
ได้ต้องถามน้องเป็นพระเอกคนแรกของน้องเป็นพระเอกคนแรกของน้อง
ค่ะก็ตอนแรกยอมรับว่าเกรงๆนะคะ เพราะว่าเราห่างกันประมาณรอบหนึ่งได้ค่ะ
เออ
แต่ว่า
พยาย พูดเร็วแต่ทุกคนจับใจความนั้นได้ค่ะชาเลต
แต่ว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ทำงานร่วมกับเขามากค่ะ เพราะว่าการที่เราได้ทำงานกับคนที่โตกว่ารู้สึกว่าสิ่งที่เราได้มากกว่าอย่างอื่นที่เราได้ก็คือประสบการณ์ที่ดีแล้วก็คำแนะนำที่ดีค่ะ
นี่
สวัสดีครับ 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 เออ
คุณป้องนวัดคะ
ครับ
ไม่ทราบว่ารู้สึกอย่างไรกับคำว่าพระเอกตลอดกาลคะ
เมื่อก่อนก็ฟังพูดถึงพี่ๆแบบนี้นะครับ วันนี้ถึงคิวเราซะแล้วนะครับก็เป็นเกียรติครับ แล้วก็จริงๆสนุกทุกครั้งเวลาได้งานแสดงที่แบบใหม่ๆได้ร่วมงานการแสดงที่แบบไม่เคยร่วมงานกันมาก่อน สนุกมากยังไม่เคยเบื่อ
นี่แล้วเรื่องนี้สนุกยังไงคะเฟิร์นบอกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อย่างแรกเลยนะคะพี่ป้องเล่นเป็นคนดีค่ะ
โอ้
เรื่องนี้มี
เรื่องนี้
นี่ต้องทำการบ้านอย่างหนักเลย
มีเมียเอาอันนี้ต้องถามไม่ต้องพูดแต่ต้องถามเรื่องนี้มีเมียแล้วเยอะไหม นับนิ้วด้วยคนเดียวเหรอคนเดียว
รักเดียวใจเดียว
เป็นคนศรัทธาในรักแท้
ดูดีมาก
<laughs>
ครับออกยากสุดยอดผมก็พูดให้ดูเหมือนกันครั้งแรก
เฮ้ยแต่เดี๋ยวเท่าที่ดูคุณควงเก่งมากเลยนะ
ตีลังกาควงกระบี่ครับควงกระบี่ครับแล้ว
เก่งมาก
ผมฝึกมาแรมปีจะไม่เก่งได้ไงครับ
แล้ว comedy ด้วยนะจากเดิมที่แบบคุ้นเคยกับ
ใช่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาผมเคยเล่นแต่ดราม่ามาตลอด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องนี้มาแบบหักมุมเป็น rom-com romantic comedy ครั้งแรก สนุกมากครับ อยากให้ทุกคนได้ดู
ออกมาจากหนังสือออกมาจากนิยาย
ใช่
แต่มันก็มีความดราม่าของมันนะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีความดราม่าของมัน
บอกว่าตัวละครของผมหลุดจากนิยายยุทธภพจีนออกมาในกรุงเทพใช่ ซึ่งตัวผมเป็นผู้ชายสายบู๊ก็คือจะมีฉายาว่ากระบี่ไร้พ่าย ดูเก่งไหม
เก่งมาก
ได้อยู่
ส่วนผมนะครับก็เป็นสายหญิงครับก็จะมีฉายาว่าหยกไร้ตำหนิ
ไงล่ะ
แม่วันนี้ใส่เสื้อมีไหลมาด้วยกันโดนอยู่นะฮะ
เราเนี่ย พี่ปุ้ยค่ะ อะไรนะคุณแม่คะ
อ๋อเมื่อกี้มิวจะหยิกค่ะบอกว่าห้ามหยิกพอแล้วค่ะ
เมื่อกี้เกดบอกว่ายังประชุมอยู่เลยว่าจะบอกในทิศทางไหนดีต้องเป็นพี่แล้วล่ะค่ะ เราหัวแปลกๆก่อน
พี่บอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
คือมันก็เป็นเรื่องของ ผู้หญิงหญิงสาวคนหนึ่งที่มีทุกอย่างเพียบพร้อมดำเนินชีวิตมาอย่างดีงาม วันหนึ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ด้วยอะไรบางอย่างแค่นี้เลย
แม่แต่ละเรื่องน่าดูทั้งนั้นเลยนะคะ
ปีนี้ช่องวันเขามาแรง
พนมนาคา รักร้ายเอ่ยนะคะแล้วก็เรื่องที่กำลัง
ค่ะ
on air อยู่ตอนนี้พระนคร 2410
ดิฉันเล่นด้วยค่ะ
เล่นกับพี่ชอน
ใช่ค่ะบอกได้เลยค่ะว่าเรื่องนี้นะคะ มันแซ่บเป็นเรื่องว่าเป็นเรื่องย้อนอดีตที่เขาทำเหมือนแบบว่าให้เข้ามันเข้ากับปัจจุบัน แล้วก็แบบว่ามีความแบบว่าเป็น comedy นิด
โอ้ต้องดู
ไม่เอิงเอยนะคะ สนุกสนานมากนะคะแต่เน้นประวัติศาสตร์นะคะ
ใช่
ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
พระนคร 2410 ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องฝากเช่นเดียวกันค่ะสำหรับ DB9
โอ้โหสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ เน้นย้ำโปรโมชั่นกันอีกทีสำหรับ DB9 ค่ะ ซื้อ 1 กระปุกแถมฟรี 2 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 5 ซองคุณจ่ายเพียง 990 บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ 2 กระปุกแถมฟรี 4 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 10 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 10 ซองคุณจ่ายเพียง 1,800 บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ 4 กระปุกแถมฟรี 8 กระปุกแถมคอลลาเจนอีก 20 ซอง กาแฟกระชายขาวอีก 20 ซอง คุณจ่ายเพียง 3,500 บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ 026669456 นั่นเองค่ะ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ